สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
พระราชา
ครับ
ไม่มีหัวหมูหัวไก่อะ
ไม่มี พอดีตลาดข้างๆเมืองปิดแป๊บ ตลาดข้างเมืองปิด
ไก่ไม่มี
กินผลไม้
นี่คุณตลก
มังสวิรัติค่ะมังสวิรัติ
เออเป็นลม เออเป็นลมพับ ลูกเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรลูก
พมทัต
พมทัต
พมทัตพมทัต
พมทัตเป็นอะไรลูกเป็นอะไร ลูกเป็นอะไร พวกเราไปตามหมอหลวงมาเร็วเออแค่นี้นะ
มันจบเลยพี่ไปตามหมอหลวงมาเร็ว
กลับมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเขาว่าเอานะ
อีกแล้ว มองพ่อเสร็จปุ๊บหันไปมองอีกทีหันไปอีก
ชอบเขาจังเลย
อุ้ย
อาย
แล้วก็แล้วก็พูดพูดเหมือนแบบเหมือนแบบเราเราพูดแบบไม่อ้าปากอะ เมื่อไหร่จะ มองเราอยู่ดี
ทำพิธีอะไรครับ
บวงสรวงค่ะ
บวงสรวงอะไร
กล้องพี่อง พี่อง
เขินเลย
แม่แม่คงคาเห
รอ
พี่องด้วยกล้องไหนกล้องนี้กล้องนู้น
พอรถทำพิธีอะไรกันครับเนี่ย
ที่บวงสรวงครับ
บวงสรวงอะไร
บวงสรวง
คิดไม่ทันเออเนี่ยถามนี่ถามนี่มีเรามีคนคนตอบแทนอยู่แล้วใช่ไหม
ไหนครับอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
วันนี้บวงสรวงอะไร
วันนี้บวงสรวงเป็นการตักน้ำครับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อลดเมือง
เพื่อเอาไปรดน้ำพระพุทธมนต์รดน้ำพระพุทธรูปแล้วก็ไปพรมรอบเมืองพาราณสี
เมืองพาราณสีใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ใช่มาขอหวยนะครับ
ไม่ใช่ครับขอหวยไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าในยุคนี้ยังไม่มียังไม่มีเรื่องหวย
ครับแต่มีลอตเตอรี่ครับอยู่ฝั่งนั้น
เหรอ
เขามาเขามาแล้ว นู้นคุณเอวคุณก็ไม่จับคุณนู้นเขาเขามาแล้ว
เหรอ
โอ้เสริมให้มึงไม่ต้อง ลืมแล้วพุทธมณฑลวันส่งไปทีหลังไง
เออ
อยู่ไปนั่งนี่เลย
เจอ
แบงค์
ขอลูกอ้ายไง อันนี้
ลูกอ้ายมีของเล่นไม่ได้เหรอ
ซื้อของเล่นให้ลูกอ้าย
พี่เกิดตรงไหนอ่ะ ปกติมันจะเป็นมันจะพูดปกติกดอันนี้มันจะบอกว่า วัน วัน
ไม่อยากรู้ว่าตอนเด็กอะเราเล่นทำไมวะ
ไม่มีเล่น
ไม่มีอะไรเล่น
ที่บ้านเต็มที่ก็เคาะกระป๋องนม ปอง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 
กระโดดหนังยางขึ้นมาเก็บ
เล่นนี่ไงอะไรวะเล่นไฟเนี่ยไอ้น้ำตาน้ำตาน้ำตาเทียนเนี่ย
โคตรมัน
เออโคตรสนุกไม่ต้องกลัวหรอกพี่แค่นั้นพอไม่ต้องกลัวหรอกพี่
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่
แล้วเราหัดไปดู
แล้วพี่หนุ่มก็เลยมอง
เป็นอะไรวะ
แสดงว่าพวกมันไม่เจอศพ
ใช่จ้ะพี่ พี่อย่าลืมสิ ว่าฉันคือเมียที่ประเสริฐที่สุดของพี่นะ
พี่ เมียพี่นี่อะไรวะ
ฉันก็หาร่างมันไม่เจอเหมือนกันพี่ แต่แม่หมอบอกว่า เสียงดังไปอ่ะ
อย่าบ้า
เสียงดังอ่ะ
เบาเบาเบา
หน่อยแรงเกิน มันทำได้หรอก
มันดังไปมันดังไป
มันเสียสมาธิ
เศรษฐีสู้เสียงไม่ไหว
หรือว่า หรือว่ามันคุยกับผี ไอ้กลัว แป๊บนึงลูกแม่ยังพูดไม่จบเลย ผีนางกลิถีเออนางกลิถา
หนูต้องพูดก่อน
จริงหรือจ๊ะ สิลูก
แล้วก็
แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดใส่หน้าแม่แล้วแม่เอากรี๊ดกรี๊ดกลับ
พี่เบิร์ดขยับ
มันก็คงจะคุยกับผีนะสิลูก
หนูว่าช็อตหนูช็อตช็อตไปแล้วหนูว่าช็อตก่อนหนูช็อตเองไง
ไม่ไม่เขาเรียกอะไรเลย
ครับ
อ๋อหรือว่าคุยกับผีนางกลิถาแล้วแล้วน้องก็เลยค่อยกรี๊ดถูกปะ
ก่อเป็นเปล่าเนี่ย
ก็แล้ว
ก่อเป็นไหม เป็นไหม
อนุกอดอนุกอดจะดีขึ้นขึ้นนะมาช่วยนั่งกอดกันอยู่
เอามา
หนูทำอะไรเนี่ยหนูว่าขันเก็บด้วยลูกเอ้ยอันนี้ปึ๊บ หนูมองปึ๊บเหมือนมองหาเอ๊ะแม่มาหรือเปล่านะ นี่ปุ๊บเห็นปึ๊บแม่โผล่หัวขึ้นมาแล้วตรงนี้ แม่โผล่หัวขึ้นมาตรงนี้แล้วนะปุ๊บปุ๊บมองปุ๊บแล้วก็ แม่ นี่
แม่
อืมแล้วก็ ตรงนี้แหละแล้วเราก็ลงนั่งตรงนี้ เออเหมือนประมาณพูดกับแม่แบบ
เฮ้ อ้วนเล่นนะอ้วนอย่าไปนั่งเฉยๆ
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อย
ยิ้มแย้มแย้ม
ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยเออแปะแปะของเราด้วย ประดับของเราด้วยประดับของตัวเองด้วย
เออไม่แต่งเลย
เอาให้เป็นเจดีย์ลูกอันนี้มันไม่ใช่เจดีย์นี่ภูเขาลูกขึ้นมาให้มันแหลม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 ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอาร์ต
เดี๋ยวเอ้ยไปเอาลำข้าวมาให้แม่นะจ๊ะ เร็ววิ่งไหม แม่จ๋าเดี๋ยวเอ้ยไปทำงานบ้านก่อนนะจ๊ะอยู่นานเดี๋ยวน้องทำมีขีดเขาจะว่าเอา
ให้เธอลูกทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะ
จ้ะแม่เดี๋ยวเอ้ยมาหาใหม่นะจ๊ะ
ผมชูรสด้วย หลังได้หน่อยไหม กินเยอะๆนะจ๊ะแม่
กินเยอะๆนะจ๊ะ
ขอบใจนะเอ้ย
จ้ะแม่ เดี๋ยวเอ้ยไปทำงานบ้านก่อนนะจ๊ะอยู่นานอยู่นานคนนี้จะว่าเอา
ยังยังอีกยังอีกยังอีกเอง ไปอีกไปอีกไปอีก เพราะว่าเพราะว่าพวกเราอ่ะนั่งนิ่งๆอยู่เวลาถ่ายออกมาแล้วเราก็ได้แค่อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่สนุก ถ้าเราสนุกคนดูจะได้สนุกด้วย นายสนุกไงเด็กๆเด็กๆไม่ตั้ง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 
บางเกินตัว
สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่